สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขวันครับผมไปเมื่อนี้ก็สิพา ต้มส้มปลาข่อ เดี๋ยวสิเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งครับผมว่าต้มส้มปลาข่อเฮาต้มส้มข่าอ่อนปลาช่อนครับผมอย่ามารังสรรค์ฝีมือกันพี่น้อง กะปลากะคั่วเรียบร้อยแล้วครับผมให้พี่น้องเบิ่งวัตถุดิบครับผม นี่ครับ ปลาช่อนนาครับผม เครื่องปรุงมีเท่านี้นะครับ ใบกะเพราพริกเผา กระเทียมหอมแดงข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผม แล้วก็มะขามเปียก อันนี้น้ำก็ต้มไว้แล้วครับใส่เกลือไว้แล้วครับผมเครื่องปรุงที่เราเผาไว้ทุกอย่างครับ ใส่ลงไปเลยครับ ที่ได้หอมๆครับผมพี่น้อง มา ปิดฝาไว้กันครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดมาเบิ่งน้ำกันครับแล้วเราก็ใส่ปลาไปที่หลังครับพี่น้อง เกลือก็ใส่ไปแล้วครับพี่น้อง นะต้มปลาให้สุกกันครับผมเรามาปรุงที่หลังครับ อ่าพี่น้อง อืมคั่วสีหกกันเลยพี่น้องนะ อย่า วิธีพ่อบ้านหลังจากเลิกงานครับผมว่าในเมียนคั่วเมียนซ่านอยู่ครับมื้ออื่นวันหยุดค่อยสิเมียนครับผม อ่า เครื่องหอมต้มให้น้ำเดือดครับอ่ะนี่ก็น้ำเดือดแล้วพี่น้อง ปลาช่อนที่เราคั่วเคาะเกล็ดออกล้างน้ำความสะอาดดีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็มาตักใส่เอา ผมสิบ่เทลงไปเด้อพี่น้องย่านน้ำข้าวปลาที่มันเหลืออยู่ในถาดมันสีนั่นครับผมหยิบตักก็ใส่เทื่อหน่อยเอาครับ นี่ปลาช่อนนาครับผม ที่ไปใส่เบ็ดมาเมื่อคืนนี้นะครับพี่น้อง หลังจากเลิกการเลิกงานมาเมื่อคืนเนี่ยไปใส่เบ็ดจักบึดนึงครับก็กลับมารับไปนอน อ่ะมื้อนี้ก็วันสุดท้ายของ การทำงานนะครับมื้ออื่นก็หยุดพักผ่อนครับผม ไปใส่ลงไปเป็นบังเป็นบัง หอมเครื่องคั่วหอมครับพี่น้อง ต้มปลาช่อนนาข่าอ่อนครับผม นะ ปิดฝาไว้ครับเดี๋ยวรอมันเดือดเรามาปรุงครับพี่น้อง จังในกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับถ้าชอบถ้าคลิปนี้มากหลายก็กดไลค์กดแชร์ผมนะครับขอบคุณครับ แทนแทนแทน